สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้นะครับ เข้ามาแล้วฝากกด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak ครับ คลิปนี้มาอัปเดตแผนการใหม่นะครับของ ยูฟ่า แชมเปียนส์ลีก แล้วก็ยูโรปาลีกที่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะปรับแผนใหม่นะครับ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเขาจะให้แข่งแค่นัดเดียวใช่ไหมในรอบ แปด ทีมสุดท้าย หรือรอบ quarter final หรือรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วแต่ใครจะเรียกเนี่ยนะฮะ คือจะให้แข่งแค่นัดเดียวนะ เพราะว่าเรื่องของไวรัสโคโรนานี่แหละ จะทำให้มันจบเร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าตัดแบบนั้นก็คือตัดเหย้าเยือนแข่งแค่นัดเดียวเนี่ย ความสูญเสียมันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ อย่างในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเหย้าเยือนก็จะเป็น สิบหก นัด สิบหก นัดตัดทิ้งไปครึ่งหนึ่งนะ ตัดทิ้งไป แปด นัดนะ ก็จะเหลือแค่ แปด นัด ฉะนั้น แปด นัดที่ตัดทิ้งไปเนี่ยความสูญเสียทั้งเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับ อันนี้เสียไปแล้ว โฆษณาเสียไปแล้วนะครับ ค่าตั๋วของที่ระลึกนู่นนั่นนี่ คือมันเยอะมากนะครับ เรื่องของความสูญเสียเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าหายไปขนาดนั้น แล้วนี่ยังไม่รวมรายการยูโรปาลีกอีกนะครับ ยูโรปาลีกก็จะต้องตัดไปอีก แปด นัดเช่นเดียวกัน ซึ่งมันค่อนข้างสูญเสียเยอะ ซึ่งแผนใหม่มานี้ก็คือจะบอกว่าในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายหรือรอบ semi-final หรือรอบรองชนะเลิศนั่นแหละ แล้วแต่ใครจะเรียกอีกนั่นแหละ คือจะให้มาแข่งนัดเดียวในรอบนี้นะครับ จากเดิมคือรอบ แปด ทีม แต่ว่าแผนใหม่นี่น่าจะเป็นรอบ สี่ ทีม หรือรอบรองชนะเลิศ เพื่อลดความเสียหายนะ ผมใช้คำว่าลดความเสียหาย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูญเสียเยอะพอสมควรนะ ในเรื่องของการตลาดนะ ก็จะแข่งนัดเดียวในรอบรองชนะเลิศรอบ สี่ ทีมนะครับ ทั้ง สอง รายการว่ากันว่ากันว่าอย่างนั้นนะสำหรับรายงานข่าวที่ออกมาล่าสุด แล้วก็จะแข่งที่เมืองที่แข่งชิงแมตช์ชิงนะครับ แมตช์ชิงแข่งที่เมืองไหน แมตช์รอบรองก็ต้องแข่งที่เมืองนั้นนะครับ รอบรองจะแข่ง สอง นัดใช่ไหมก็คือ นอกรอบชิงอีกหนึ่งนัดจะเป็น สาม นัดนะครับ รอบรอง สอง รอบชิง หนึ่ง จะเป็น สาม นะครับ ยูโรปาลีกก็ สาม แชมเปี้ยนส์ลีกก็ สาม นะครับ คือ ยู ซี แอล รอบชิงเขาจะแข่งที่เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกี ฉะนั้นรอบรองชนะเลิศก็ต้องแข่งที่อิสตันบูลหรือเมืองใกล้เคียงกันละแวกนั้นแหละนะไม่ห่างไกลกันมาก แล้วก็ยูโรปาลีกแข่งที่เมืองกาดาวส์นะครับ ประเทศโปแลนด์ ถ้าออกเสียงชื่อเมืองผิดขออภัยด้วย ใครรู้จริงก็คอมเมนต์บอกไว้ แต่ผมอ่านหลายรอบแล้วก็น่าจะออกเสียงนี้นะกาดาวส์นะฮะ นะก็จะแข่งที่ สอง เมืองนี้นะครับ แต่ละรายการนะ แล้วก็หลังจากแข่งรอบรองเสร็จเหตุผลที่แข่งที่เมืองเดียวกันเพราะว่าเขาจะแข่งแมตช์ชิงชนะเลิศต่อกันเลยนะครับก็จะพักประมาณวันสองวันก็จะใส่กันเลยแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับถ้าใครจินตนาการไม่ออกก็จินตนาการถึงฟุตบอลโลกนะ ที่เขาจะแข่งรอบรองเสร็จอีกไม่กี่วันก็แข่งรอบชิงกันไปเลยนะครับเพื่อร่นระยะเวลาลงมาไม่ให้กระทบกับฤดูกาลถัดไปหรือซีซั่นถัดไปแน่นอนว่าฟุตบอลลีกเนี่ยยังไงก็ต้องยืดเยื้ออยู่แล้วนะครับคือสถานการณ์กลับมาเป็นปกติก็ต้องแข่งกันต่อแล้วก็ยืดเยื้ออาจจะจัดโปรแกรมอัดแน่นเข้าไปแต่ว่ายังไงแล้วก็ต้องยืดเยื้อ แต่ก็ต้องมาตัดที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลงไปก็คือ ตัดรอบรองเหลือแค่นัดเดียวแล้วก็รอบชิงแข่งที่เมืองเดียวกันเลยก็จะ ร่นระยะเวลาลงมาได้เยอะพอสมควรฉะนั้นก็ นั่นแหละครับนี่คือแผนการใหม่ล่าสุดนะที่สื่อหลายสำนักเขาก็มอง มองว่าน่าจะจัดแผนนี้นะจากเดิมที่จัดในรอบแปดทีมสุดท้ายแข่งนัดเดียวก็จะเป็นรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับการประชุมอย่างจริงจังนะครับการประชุมจริงๆของยูฟ่าและก็สมาคมต่างๆในห้าสิบห้าประเทศนะครับในยุโรปจะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะฮะต้องรอดูมติที่เป็นทางการอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์ของสื่อเท่านั้นนะครับก็นำมาฝากกันนะครับก็คงจะมีมูลไม่มากก็น้อยนะไม่งั้นก็คงจะไม่มีข่าวออกมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเจอกันใหม่บนช่องเซอร์ภาคเช่นเดิมสวัสดีครับ